ในพวกนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าฝรั่งหลายๆคนที่เพื่อนๆรู้ได้เห็นเนี่ยก็คืออุปกรณ์อ่ะมันจะพกเขาจะพกอุปกรณ์ไว้ในเป้อยู่แล้ว อุปกรณ์ก็ อุปกรณ์ทำเพลง อย่าคิดไม่ดีกันดิเฮ้ย อุปกรณ์ก็คือมี sound card มีโน้ตบุ๊ก กล้องกูเป็นไรวะเนี่ย โหนี่แม่งหล่อทะลุความมัว ดีใจนะเพื่อนๆได้กลับมาคุยกับน้องๆหลายๆคน นี่ต้องบอกว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่สนิทนะครับปกติอยู่อเมริกานะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรที่แคลิฟอร์เนียว้าวนะครับ ใช้เสียงสูงมันใช้เสียงไปติดตามกันได้นะครับเจคอบเป็นแรปเปอร์นะครับผมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาแรปให้เพื่อนๆฟังในเร็ววันนี้นะครับผม คนนี้เสียงมีเอกลักษณ์อายุยังน้อยแล้วก็คือมีเอกลักษณ์ในน้ำเสียงเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบ เรามี ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับสงสารคนดูนะครับผม หรือมันหล่อเพราะโทรศัพท์เบอร์วะเนี่ย จะอื้ออะไรเยอะแยะรำคาญใช่ไหมเพื่อนๆบอกตัวผมนะ เอาจริงนะถ้าวันนี้ไม่ฝึกร้องเพลงใหม่ๆเนี่ย มันก็ไม่มีเพลงร้องนะผมว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่น่าเบื่อที่สุดคือช่วงที่ผมฝึกร้องเพลงตอนนี้ แต่ถ้าผมไม่ฝึกร้องเพลงในไลฟ์เนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมีเพลงใหม่มาร้องให้เพื่อนๆฟังกัน ย้ำก่อนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะเช่นเคยเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ มา เอาเพลงอะไรที่ มันน่าจะฮิตปีกยาวๆร้องได้อีกนานๆแล้วเพื่อนๆชอบจะได้ฝึกตรงนี้ เบอร์อะไรขนาดนั้นวะเนี่ย ช่วยนะครับไหนๆมันก็กระตุกแล้ว ต้องกระตุกไปให้สุด
เรามาตำส้มตำเรามาตำส้มตำเรามาตำส้มตำใส่พริกไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะใส่ก็จะดีกว่าโยกซ้ายโยกขวาให้มันถึงใจเพราะเพลงมันไม่พอ
เรามาปรึกษาหาความรู้ดีกว่าว่าทำไมมันถึงเป็นสันเป็นเจ้าเข้าแบบนี้นะครับผม เฮ้ยทำไมมันค้างขนาดนี้วะเนี่ย